กราบสวัสดีจ้าพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าค่ะกับช่องรินสาวอุบลจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวรินกะมารายงานตัวจ้ะพี่น้อง หลังจากบ่ได้ลงคลิปมานี่ละ 2-3 เดือนแล้วจ้ะพี่น้องเอ๋ย บ่ค่อยมีเวลาจ้ะพี่น้อง มัวแต่เฮ็ดคลิปเรีล ลงแต่คลิป เฮ็ดลงแต่คลิปเรีลอันของยูทูบจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวรินกะมารายงานตัวจ้า ต่อไปนี้ก็สิลงคลิปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง อันสาวรินก็อยู่ที่สมุทรสาครนะพี่น้องเด้อ อยู่ตรงแม่น้ำท่าจีนจ้า อยู่ซอย 4 ท่าจีนซอย 4 จ้า มาอยู่นี่ละ 3 เดือนแล้ว ตั้งแต่ลงคลิปล่าสุดตั้งแต่อยู่ราชบุรีเนาะ ฝนตกแฮงสุดนั่นน่ะ แล้วก็บาดนี้ก็โทรศัพท์ก็บ่ดีจ้ะพี่น้อง สมมุติทอก็บ่มี สาวรินว่าสิไลฟ์สดก็บ่ได้ไลฟ์จ้ะพี่น้อง ก็เลยหยุดการไลฟ์สดไว้ก่อน คลิปก็ตอนนั้นมีปัญหานั้นปัญหานี้เข้ามา สาวรินก็พักไว้ก่อนเนาะ สาวรินก็ยังบ่ทันพร้อมเลย แต่ว่าก็ต่อไปนี้ก็สิพยายามลงคลิป ลงคลิปไว้ให้หมู่บ่ได้หายคิดฮอดอยู่ดอก มีคนเข้ามาคอมเมนต์อยู่ว่า เป็นหยังสาวรินคือบ่ลงคลิปแหน่หยัง ก็เขาว่าให้สาวรินอยู่เนาะ สาวรินก็ขอขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ลืมสาวริน สาวรินก็บ่ลืมทุกผู้ทุกคนคือกันจ้า เห็นหมู่เขาน้องคนหนึ่งคนลาวเขาก็ไลฟ์สดเนาะ เขาก็ยังสู้ สาวรินว่า เอ้ย เหลืออีกอยู่ 1,200 1,200 ชั่วโมงก็สิผ่านกฎแล้วครับพี่น้อง จักสิผ่านบ่บุเนาะ เพราะว่าสาวรินก็ใส่อันเพลงลงไปในอันช่องคลิปช็อต ส่วนใหญ่สาวรินจะได้เวลากับช่องคลิปช็อตหลาย เพราะว่าคนเข้ามาเบิ่งคลิปช็อตของสาวรินนั้น 5,000 10,000 2,000 3,000 4,000 5,000 ประมาณนี้แหละ ส่วนใหญ่แล้วเด้ ก็สิได้เวลาอันชั่วโมงก็ตรงนี้ล่ะ เขาเข้ามาเบิ่งหลายเนาะพี่น้องเนาะ สาวรินก็ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาชมคลิปช็อตของสาวรินจ้ะพี่น้อง คือง่ายๆคลิปเรีลเนาะ คลิปสั้นเรีลนั่นแหละ รินขอบคุณหลายๆ สาวรินก็สิพยายามลงคลิปไปเรื่อยๆล่ะ มื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่ มื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่ก็สิลงไปเรื่อยๆ เพื่อให้มันอันนี้เนาะ สาวรินก็อยากพา สาวรินก็อยากมีเงินคือหมู่เขาเนาะ เดี๋ยวหมู่เขาก็เฮ็ดยูทูบ เขาก็เฮ็ดได้ซุมื้อนี้คลิปเรีลพี่น้อง สาวรินก็กำลังเฮ็ดคือกันอยู่ เขาแต่ได้ 2 เดือนทางมันก็ได้ เอ้า เอาล่ะคลิปพี่น้องจ๋า คลิปนี้สาวรินบ่ได้ยาวเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ มาไล่ขอรายงานตัวส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิพ้อกันใหม่เด้อ อันมื้ออื่นพุ้นล่ะ สาวรินจั่งสิมาลงคลิปใหม่ บ๊ายบาย